ธีมที่มันมาก็คือเรื่องของเขาเรียกว่า pricing power ซึ่งเราเขียน paper ออกมาเป็น pricing power ก็คือว่า คือขึ้นราคาได้สบาย โดยที่ไม่ได้ทำให้ลูกค้าเสียหาย ก็เป็นเหตุที่ทำให้กำไรของบำรุงราษฎร์เนี่ยจะดีขึ้น โดยไตรมาสที่สองเนี่ยเราคาดว่ากำไรของบำรุงราษฎร์น่าจะอยู่ประมาณสัก เจ็ดร้อยสามสิบแปด ล้านนะ เพิ่มขึ้น สองร้อยสี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้ว โรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ย กำไรไตรมาสที่หนึ่งเนี่ย สามพันสี่ร้อย กว่าล้านนี่ถือว่าทำนิวไฮเป็นประวัติศาสตร์ของเขาแล้วนะ
เราขยับไปปิดท้ายก่อนจะไปตอบคำถามกันที่ สี่ หุ้นเด่นจากหลักทรัพย์ เอฟ เอส เอส ไอ เอ โดยคุณทรงกลด วงศ์ไชยนะครับ นะ สี่ กลุ่มนี้มาจากธีมไหนและมีใครยังไงกันบ้าง เชิญครับ คุณทรงกลดครับ
ครับผมก็ เอ่อต้องบอกว่ามาจากธีมไหนบ้างนะครับ อย่างโรงพยาบาลเนี่ยนะครับธีมที่มันมาก็คือเรื่องของเขาเรียกว่า pricing power ซึ่งเราเขียน paper ออกมาเป็น pricing power ก็คือว่า คือขึ้นราคาได้สบาย โดยที่ไม่ได้ทำให้ลูกค้าเสียหาย อย่างที่บอกมันก็มีหุ้นประเภทนี้เหมือนกันนะ คือบางทีบางครั้งเนี่ยสินค้าจำเป็นเวลาขึ้นราคา นะครับ หรือว่าสินค้าขึ้นราคา โดยที่ลูกค้าเขาไม่เสียหาย คือลูกค้าเขาเป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อสูง อ่ะอย่างเงี้ยเขาจะได้ margin ที่ดีขึ้น และกำไรที่เพิ่มขึ้น นะไปจับกลุ่มลูกค้าสูง บริษัทไหนที่มีลูกค้าในระดับที่สูง
อืม
แล้วปรับขึ้นราคาได้ อันเนี้ยจะเป็นหุ้นที่ เข้ากับธีมเรื่องไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อเรื่องของขึ้นดอกเบี้ยอะไรเนี่ยเขาสามารถปรับตรงนี้ได้เนี่ยตรงนี้จะเป็นประโยชน์ของเขามาก ซึ่งก็คือกลุ่มโรงพยาบาลนั่นแหละ เป็นกลุ่มหลักที่ที่เราเห็นเล็งเห็นลงไปถึงกลุ่มไฟฟ้า
ครับ ครับ อืม
ไฟฟ้าจริงๆแล้วก็เป็นจริงๆมันก็เป็น defensive ในตัวนะครับ แล้วก็เรื่องของราคาเองเนี่ยไฟฟ้าเนี่ยจริงๆแล้วมาจะโดน กดดันจากเรื่องของค่า เอฟ ที อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย
ครับ
พลังงานเป็นสิ่งจำเป็น เพราะฉะนั้น สินค้าพวกนี้เป็นสินค้าที่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้นะครับ การที่จะขึ้นราคาหรือว่าการที่จะ ประมูลราคาอะไรกันใหม่ที่มันระดับที่สูงขึ้นเนี่ย มันก็จะทำให้ ธุรกิจเนี่ย สวนทางกับตลาดตรงนี้ได้
อืม
นะครับ
ครับ นะฮะ โรงพยาบาลกับไฟฟ้านะครับ มี มีมีท่องเที่ยว
ครับ
มี reopening แทรกๆมาไหม ใน สี่ หุ้นเด่นเนี่ยครับ คุณทรงกลด
คือ reopening เนี่ยผมผมผมมีแทรกตัว ซี พี เอ็น เข้ามานะครับ
อืม
คือหลายคนอาจจะมองว่า ซี พี เอ็น ทำอะไรกันแน่ ซี พี เอ็น ก็คือห้างห้างเซ็นทรัลนะฮะ
ครับ
มีทั้งอพาร์ตเมนต์ให้เช่าเป็น mixed use อะไรพวกนี้นะครับ คือตอนนี้หุ้นกลุ่มพวกนี้ ได้รับความสนใจเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าโควิดมันเริ่มหายไปเนี่ย ตอนที่เจอโควิดเนี่ยเขาจะ discount ค่าเช่าต่างๆให้ลูกค้าถูกไหม
อืม เขาช่วย
เออ ช่วยช่วยลูกค้าหนักมาก แต่มาตอนนี้ปรากฏว่า เออเขาก็ส่วนที่มัน discount เนี่ยมันเริ่มลดลงแล้ว discount เริ่มลดลงแล้วก็ลูกค้าเริ่มกลับมาแล้ว วันนี้คุณไปห้างเมกะบางนาเนี่ยคนเยอะมากเลย
อืม
เออเมกะบางนาเป็นห้างที่มีคนที่เดินมากที่สุดในประเทศไทย มี traffic ที่เยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับ
ครับ
ก็ใกล้บ้านผมพอดี <laughs> เดินบ่อย <laughs> นะครับ อันนี้ก็ก็เป็นภาพที่ชัดเจนแล้วเป็นของเซ็นทรัลไปแล้ว
ครับ
แล้วครับเอ่อแล้วก็ ที่เมกะบางนาเนี่ยจับลูกค้ากลุ่มบนได้ได้ด้วย มันเป็นกลุ่มบนไม่ใช่กลุ่มล่าง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยผมก็เลยคิดว่าเรื่องของการฟื้นตัวของกำไรเนี่ยเขาจะเขาจะทำได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ยังมีการขยายสาขาต่อเนื่อง
ครับ
เขาไม่ได้กลัวเลยนะ ช่วงนี้โควิดต่างๆนี่เขาก็ยังเปิดสาขาโน่นนี่นั่นต่อตลอดต่อเนื่องเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าถ้าคุณจะลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำแล้วก็ลงทุนระยะยาวได้ว่า ซีพีเอ็น
อืม
เนี่ยเป็นคำตอบที่ดีมากๆ เป็นคำตอบที่ดีมากๆนะครับเหมือนบางทีเราซื้อที่ดินอ่ะมันเหมือนกับการซื้อที่ดินเลย
ครับ
เพราะว่ามันเป็นธุรกิจให้เช่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความแน่นอนของรายได้ของกำไรที่มีความชัดเจนตรงนี้มากเลยทีเดียวนะครับนั้น
ครับ
ผมเชื่อว่าอันนี้แหละนะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่ว่ามันจะสวนทางนะครับในส่วนของภาพเศรษฐกิจโดยรวมด้วยนะครับ
ครับ ครับ นี่คือหุ้นเด่นตัวแรกจาก เอฟ เอส เอส ไอ เอ ซี พี เอ็น Central พัฒนานะครับ ที่คุณทรงกลดบอกว่าก็เป็นเจ้าของส่วนหนึ่งในเมกาบางนาด้วย ก็เพราะว่าไปซื้อนะไปซื้อหุ้น เอส เอฟ ต่อจากนะเมเจอร์มา แล้ว เอส เอฟเนี่ยก็เป็นเจ้าของเดิมของเมกาบางนา
ใช่ครับ
ก็เท่ากับว่า ซี พี เอ็น เข้าไปเป็นเจ้าของในเมกาบางนาด้วยนะครับ สงสัยถ้าผมไปเดินเมกาอีกเนี่ยมีสิทธิ์ลุ้นเจอคุณทรงกลดแน่เลย
<laughs>
<laughs> นะครับ นี่คือหุ้นเด่นตัวแรกนะครับ ซี พี เอ็น Central พัฒนา เอฟ เอส เอส ไอ เอ แนะนำซื้อแล้วให้เป้าพื้นฐานปลายปีเท่าไหร่ครับคุณทรงกลด
ให้ แปดสิบสอง บาทครับสำหรับ ซี พี เอ็น นะครับ
อ่า แปดสิบสอง บาทนะครับ แปดสิบสองบาทเป็น
อัพไซด์ก็ประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์
เป็นเป้าปลายปีนี้หรือ
ให้ <laughs> ให้ค่อนข้าง
roll over ไปเป็นกลางปีหน้าครับ คุณทรงกลด
ก็จริงๆเป้านี้ก็เป็นเป็น ดี ซี เอฟ valuation เพราะฉะนั้นจะเป็นลักษณะ สิบสอง มันข้างหน้า
โอเค สิบสอง เดือนข้างหน้านะ นะครับ
ครับ
นะ แปดสิบสอง บาทสำหรับ ซี พี เอ็น นี่คือหุ้นเด่นตัวแรก ขยับไปดูหุ้นเด่นตัวที่สองจาก เอฟ เอส เอส ไอ เอ ครับ คุณทรงกลดครับ
ครับตัวที่สองจะเป็นกลุ่มในโรงพยาบาลแล้วกันโรงพยาบาล บี ดี เอ็ม เอส กับโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะครับ
งั้นเอาตัวไหนก่อนครับคุณทรงกลด
คือต้องบอกว่าสองตัวนี้เอาเอาบำรุงราษฎร์ก่อนก็ได้ครับ
โอเค
คือบำรุงราษฎร์เนี่ย
โอ้ยกราฟสวยมาก
กราฟสวยมากกราฟสวยมาก กำไรดีจริง
อืม
กราฟกำไรดีจริงตรงเนี้ยนะครับกำไรดีจริง เอ่อต้องบอกว่าบำรุงราษฎร์นะเออหลายคนอาจจะสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะมันจะดีได้ไงนักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวยังไม่เข้ามาไหนแล้วมีลูกค้าฝรั่งลูกค้าต่างชาติเข้ามาจริงเหรอ ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าลูกค้าเอ้นักท่องเที่ยวที่เข้ามา ส่วนใหญ่เป็นมาจาก Middle East นะครับ
ตะวันออกกลาง
อ่านี่ ใช่ตะวันออกกลางมาเยอะมากสัดส่วนของเอ่อนักท่องเที่ยวตะวันออกกลางเอ่อนักท่องเที่ยวตะวันออกกลางเข้ามาเนี่ยถือว่าเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับ เอ่อตอนแรกผมก็ไม่เชื่อนะแต่ว่าก็ต้องเชื่อ <laughs> เพราะตัวเลขมันฟ้องมาว่ามันมันมันดีขึ้นมาจริงๆเชื่อไหมว่านักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยต้องบอกว่ามัน ที่เป็น Middle East นะโดยเฉพาะซาอุเนี่ยเมื่อก่อนเนี้ยซาอุไม่ค่อยได้มาเมืองไทยเท่าไหร่แต่พอรัฐบาลไปสร้างความสัมพันธ์ปุ๊บเนี่ยโอ้โหมากันเยอะมากเลย
ครับ
นะครับแล้วก็มีคนมาใช้บริการที่โรงพยาบาลเนี่ย
อืม
ในอัตราที่บอกว่าโอ้สูงมากๆเลยทีเดียวนะสูงมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เป็นเหตุที่ทำให้กำไรของบำรุงราษฎร์เนี่ยจะดีขึ้นโดยไตรมาสที่สองเนี่ยเราคาดว่ากำไรของบำรุงราษฎร์น่าจะอยู่ประมาณสักเจ็ดร้อยสามสิบแปดล้านนะเพิ่มขึ้น สองร้อยสี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้ว
สองเท่า
เพิ่มขึ้นสองร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์จากปีที่แล้วนะครับซึ่งว่าสูงมากๆครับสูงมากๆนะครับ
ครับ
นั้นก็เป็นคีย์ว่ายิ่งขนาดนักท่องเที่ยวยังไม่มานะ ได้ขนาดนี้แล้ว คือนักท่องเที่ยวยังคือมาเหมือนมาแล้วแต่ว่า ยังไม่มาเต็มที่ยังขนาดนี้
ครับ
ถ้า ถ้ามาเต็มที่มันจะขนาดไหนมันก็ต้องบอกว่ามันต้องสูงกว่านี้อีกเยอะมาก
อืม
นะครับมันต้องสูงกว่านี้อีกเยอะมากครับอันนี้ก็เป็นตัวแรกที่เรามองว่า
ครับ อา ครับ
เราให้ราคาเป้าหมายไว้ที่สำหรับตัวบำรุงราษฎร์นะครับ เอ่อราคาเอ่อสองร้อยสิบบาท
สองร้อย สองร้อยสิบ บาทนะครับ หุ้นเด่นตัวที่สอง
ครับ
แต่เป็นโรงพยาบาลตัวแรก บี เอช นะครับ เอฟ เอส เอส ไอ เอ แนะนำซื้อในฐานะหุ้นเด่นตัวที่สอง เป้าพื้นฐานก็คือ สองร้อยสิบ บาท เป็น สิบสอง เดือนข้างหน้า เช่นกันไหมครับ คุณทรงกลดครับ
ใช่ครับ
นะ สิบสอง เดือนข้างหน้านะครับ สองร้อยสิบ บาทสำหรับ บี เอช แสดงว่าขึ้นแล้วมีโอกาสลุ้นขึ้นได้อีกนะ นี่ขึ้นตลอดทางเลยนะ
ขึ้นขึ้น
คุณทรงกลด
ขึ้นตลอดทางครับ
อืม
เพราะว่า คือ ก็อย่างที่บอกว่าลูกค้านี่นี่ขนาดลูกค้ายังไม่ต่างประเทศยังมาไม่ถึงไม่เท่าไหร่เลย
ครับ
แล้วอย่าลืมนะครับว่าบำรุงราษฎร์เนี่ยค่าบริการเขาแพงมากนะ คือแพงสำหรับลูกค้าเกรดของเขาไง
ครับ
นะคือลูกค้าระดับมีเงินจ่ายเยอะๆสบายๆเขาเขา capture ลูกค้าตรงนั้นซึ่ง
อืม ครับ
ก็กลายเป็นหุ้นที่เขาเรียกว่า pricing power ก็คือมีอำนาจในการที่จะต่อรองราคาได้ค่อนข้างดีมากๆ margin จะสูงมากกว่าปกติ
อืม อืมนะเมื่อกี้บอกว่าหุ้นเด่นบำรุงราษฎร์เป็นโรงพยาบาลตัวแรกก็แสดงว่าหุ้นเด่นตัวต่อมาก็ยังอยู่ในกลุ่มโรงพยาบาลเหมือนกันอย่างนั้นใช่ไหมครับคุณทรงกลด
ใช่ครับ ก็ยังยังอยู่โรงพยาบาลอยู่นะก็คือ บี ดี เอ็ม เอส
โรงพยาบาลกรุงเทพ
โรงพยาบาลกรุงเทพ โรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ย กำไรไตรมาสที่หนึ่งเนี่ย สามพันสี่ร้อย กว่าล้านนี่ถือว่าทำ นิวไฮ เป็นประวัติศาสตร์ของเขาแล้วนะ ประวัติศาสตร์นะคือทำประวัติศาสตร์นะครับ ก่อน
อืม
ก่อนพีโควิดไปแล้ว เลยพีโควิดไปด้วยนะฮะ เลยโควิดไม่มีโควิดเนี่ยก็มีไปแล้ว
ครับ
คิว สอง เนี่ยคุณอ๋องทำคาดการณ์ไว้ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย อาจจะ drop ลงมา
ครับ
เพราะว่าลูกค้าโควิดเขาหายไป
อืม
แต่ว่า สองพันเจ็ดร้อย ถ้าเทียบกับปี สองพันสิบเก้า นะ สองพันสิบเก้า เขาทำกำไรสูงสุดแค่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้าน
อืม
แล้วไตรมาสสองปกติเป็น low season ด้วย ก็ทำกำไร
ครับ
สองพันเจ็ดร้อย นี่ก็สูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ในไตรมาสที่สองด้วยเหมือนกัน
อืม
เนี่ยทั้งปีก็เห็นเห็นนะเป็นหมื่นล้าน สบายสบาย
ครับ อืม
นะเนี่ยนะกำไรหมื่นล้านทั้งปีเนี่ย อันนี้ยังยังบอกว่ายัง conservative นะหมื่นล้านเนี่ย
ครับ
พี สามสิบเท่า เคยเทรดกันเนี่ยสามสิบแปดเท่า
อืม ครับ
ชัดเจนนะครับว่าหุ้นตัวนี้ราคายังไม่แพงถึงแม้ว่ามันจะขึ้นมาก็ตาม
ครับ
แล้วมันจะเป็นตัวที่ดึงตลาดขึ้นด้วย
หลัก ครับหลักทรัพย์ เอฟ เอส เอส ไอ เอ แนะนำซื้อเป็นหุ้นเด่นตัวที่สามแล้วก็เป็นหุ้นที่มาจากกลุ่มโรงพยาบาลเป็นตัวที่สองนะครับ บี ดี เอ็ม เอส เป้าพื้นฐาน สิบสอง เดือนข้างหน้าให้ไว้เท่าไหร่ครับคุณทรงกลด
สามสิบเอ็ดบาทครับ
สามสิบเอ็ด บาทนะครับสำหรับ บี ดี เอ็ม เอส นะครับ ถามจริงคุณทรงกลดปกติเวลาเลือกหุ้นเด่นเขาก็จะมีการกลัวกระจุกไงแต่เนี้ยเลือกแบงค์โทษครับแต่เนี้ยเลือกโรงพยาบาลสองโรงในหุ้นเด่นเลยเหรอไม่ไม่เป็นลักษณะกระจุกไปป่ะครับคุณทรงกลดครับ หรือเลือกหรือเลือกตัดไม่ออก
คือเหมือนจะกระจุกนะฮะ แต่ว่าจริงๆมันเป็นการกระจายความเสี่ยงในตัวของของโรงพยาบาลเอง คือโรงพยาบาลสองโรงพยาบาลมีความต่างกัน คือถ้าเป็นแบบลูกค้าอินเตอร์จริงๆก็คือบำรุงราษฎร์ไปเลยฉีก แต่ถ้าเป็น บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยยังมีลูกค้าไทยผสมด้วยถูกไหมลูกค้าต่างประเทศเขาเนี่ยในพอชั่นที่ประมาณแค่
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้ไม่ได้สูงมาก นะครับ แต่ว่าโรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ยมันมี expansion
อืม
เข้าไปทำ wellness center สองแห่งในอนาคต คือเอาลุกก็โหเอาลุกที่แบบว่า ดูถึงความยิ่งใหญ่ของเขาอะ
ครับ
อยู่ถึงความยิ่งใหญ่ของเขาได้ นะแล้วในเครือของ
อืม
เอ่อ เอ่อคุณประเสริฐนี่เขาค่อนข้างค่อนข้างแรงนะ
คุณหมอเสริฐ
<laughs> เจ้าหมอเสริฐนี่เขาค่อนข้างแรงนะ
ครับคุณหมอประเสริฐปราสาททองโอสถ
เออหมอหมอประเสริฐทองโอสถเนี่ย
ครับ นะ คุณ
นะครับ
ครับ
อันเนี้ยค่อนข้างแรงแล้วมีธุรกิจอื่นๆที่เขาสามารถที่จะ capture ได้ ค่อนข้างดีผมก็ก็ก็กลายเป็นว่าเอ่ออย่างน้อยเนี่ยเราก็จะจะเห็นว่ามันมีความต่างกันตรงนี้อยู่ ช่วยได้ เกิดว่าลูก เอ่อ เกิด เกิดสมมติว่านักท่องเที่ยวไม่มาจริงอย่างเงี้ย บำรุงราษฎร์อาจจะเลี่ยงไป <laughs> ตัวนี้จะดีกว่า <laughs> อะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็
โอเค
หน่วงไว้นิดนึง หน่วงไว้นิดนึง
ครับ คือที่ถามไม่ใช่อะไร เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาเขาจัดประเภทกันน่ะนะโรงพยาบาลประเภท Reopening โรงพยาบาลประเภทโควิด Play สองโรงนี้มันอยู่ฝั่งเดียวกันไง ใช่ไหม ฝั่ง Reopening นะแต่ว่าคุณทรงกลดก็ให้เหตุผลแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีความต่างนะ มันไม่ใช่แบบกระจุกกันซะทั้งหมดหรอกนะมันก็มีความต่างอยู่เช่นกันนะครับ เอาละครับ ผ่านไปแล้ว สาม หุ้นเด่น หนึ่ง ซี พี เอ็น Central พัฒนา สอง และ สาม เป็นหุ้นโรงพยาบาล อันประกอบไปด้วย บี เอช บำรุงราษฎร์และ บี ดี เอ็ม เอส หุ้นของโรงพยาบาลกรุงเทพ มาถึงหุ้นเด่นตัวที่ สี่ ตัวสุดท้ายแล้วเห็นบอกมีโรงไฟฟ้า ตกลงโรงไหนครับ ท่านนี้สงสัยเลย โรงไฟฟ้าตัวไหนครับเนี่ย คุณ คุณเอกลักษณ์รีบถามเลย ตัวไหน โรงไหน โรงไหน
เออ
คุณทรงกลดครับ
โรงไฟฟ้า ตัวนี้อาจจะตัวเล็กครับ กันกุล
อืม
กันกุล
เซอร์ไพรส์นะเนี่ย เซอร์ไพรส์นะทำไมถึงเลือกกันกุลครับ
เซอร์ไพรส์ไหม
คุณทรงกลดเซอร์ไพรส์นะ
ไม่ค่อยมี ผมไม่ค่อยมีคนมาแนะนำเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
คือโรงไฟฟ้ากันกุลเนี่ย คือโรงไฟฟ้าเขาก็จริงๆก็พลังงานแดดพลังงานลมเขาค่อนข้างดีอยู่แล้วแหละ
ครับ
แต่ที่สำคัญคือเขาไปทำกัญชง อ่า เขาทำกัญชงแบบเต็มรูปแบบ
อืม อ๋อ ครับ
นะ รายได้ของเขาที่จะมาจากกัญชง ไม่ใช่กัญชานะ ไม่ใช่กัญชาต้องยอม
อืม
เขาจะขายพวก
ครับ
ซี บี ดี เป็น medical grade จะเริ่มเข้ามาประมาณปลายปีนี้
อืม
หรือว่าต้นปีหน้า
ครับ
งั้นกำไรเขารายได้เขาจะมาละ แล้วทำเป็นฟาร์มปิด เลี้ยงกันกัญชงแบบฟาร์มปิด เพราะฉะนั้นจะเป็น medical grade ที่สามารถขายและส่งออกได้
อืม
นี่เป็นธุรกิจใหม่ที่เขาเข้ามานะครับ อันที่สองก็คือการเข้าไป เจ วี กับซิงเกอร์ขาย solar roof อันนี้ก็จะมีผลพลอยได้จากกำไรเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือการเข้าไปลงทุนกับ Gulf ในการทำโรงไฟฟ้าพลังงานลม หนึ่งพัน เมกะวัตต์ คือมัน double capacity เขาอะ
อืม
คือผมมองว่าการที่มันสามารถ
ครับ
double capacity ได้เนี่ย หุ้นของเขาคงไม่อยู่ตรงนี้ ถ้ามัน double หุ้นก็ต้อง double ฮะ แต่คนจะมาถามว่า แล้วมันเป็นไปได้เหรอ แล้วจะเป็นไปได้เมื่อไหร่ ไอ้พัน พันเมกะวัตต์ที่ทำกับ Gulf เนี่ย แล้วทำไมกอนกุลต้องจับมือกับ Gulf ล่ะ เพราะว่าเจ้าพ่อโรงไฟฟ้าคือ Gulf เพราะฉะนั้นเนี่ยการร่วมมือกับ
อืม
Gulf ก็เป็นการที่จะบอกว่าโรงไฟฟ้าลมที่จะทำร่วมกันเนี่ยมันมีความเป็นไปได้สูง ผมให้ว่าโอกาสการเกิดสูงพันเมกะวัตต์โอกาสเกิดสูง
อืม
เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยกันกุลเนี่ยก็เชี่ยวชาญเรื่องพลังงานลมอยู่แล้ว เขามีโรงงานพลังงานลมอยู่ที่เอ่ออยู่ที่ห้วยบงนะครับ
ครับ ครับ
อยู่ที่ห้วยบงอยู่แล้ว แล้วเกาเนี่ย
ครับ
ต้องบอกว่าเขาก็มีเขาจริงๆเขาไม่มีพลังงานลมในประเทศเลย เขามีแต่โรงไฟฟ้าหลักๆที่อยู่ในประเทศ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องการที่จะเสริมพลังงานทดแทนเข้ามาช่วย
ครับ
นะแล้วเกามีเงินเยอะวันนี้ก็เห็นว่าเงินเกาเนี่ยไปซื้อ อ่า อินทัชเพิ่มอีกแล้ว <laughs> คือธุรกิจไฟฟ้าของเขาเองอ่ะเงินมันเหลือเยอะ
InTouch ครับ
คือไฟฟ้ามันรับเงินทุกวันน่ะ นะ cash flow มันดีมากๆนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าได้เกามาช่วยในการที่จะ ยื่น ประมูลนะครับที่รัฐบาลจะออกประมูลโรงไฟฟ้าใหม่ๆมาเนี่ยโดยเฉพาะพลังงานลมเนี่ยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเมกะวัตต์
ครับ อืม
อันนั้นเนี่ยจะเป็นโอกาสของกันกุลกับทางเกาเลยนะ ถ้าเขาร่วมมือกันเนี่ยโอกาสสำเร็จสูงมาก แต่ถ้ามันได้จริงๆนะ
อืม
พันเมกะวัตต์มัน double capacity ผมบอกว่าอันเนี้ย
ครับ
มันจะทำให้ราคาหุ้นกันกุลเนี่ยขึ้นไป double ได้
อืม นะครับ
เยอะต้องเก็บไว้ครับ
ตกลง
มันอาจจะไม่ได้หวือหวาแต่ว่าให้เก็บไว้ครับ
ครับ ครับ
เพราะยังไงธุรกิจไฟฟ้าของกันกุลเนี่ยกำไรมันไม่ตกอยู่แล้วล่ะ
ครับ
คืออาจจะมีลงมาบ้างนิดหน่อยแต่ว่ามันเป็นเรื่องของสัญญาซื้อขายไฟฟ้าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของ
อืม ครับ
กำไรรายได้เสถียรภาพมี แน่นอน
อืม ครับ
รอแค่ว่าจะได้มาจริงหรือเปล่าพันเมกะวัตต์น่ะ
นะ
แต่ผมมั่นใจว่ามีโอกาสได้สูงก็ติดตาม
ครับ ครับ โอ้ หลาย story มากสำหรับกันกุลนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะการจับมือกับ Gulf Energy ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ใน
อืม
InTouch นะครับ
อืม
แล้วก็ตกลง Gulf เนี่ยจะเป็นเจ้าพ่อทางฝั่งโรงไฟฟ้าหรือว่าจะเป็นเจ้าพ่อ ไอ ซี ที กันแน่เนี่ย <chuckles> หรือเอาทั้งคู่เลยเนี่ย
จะเอาหมดเลย สงสัยจะเอาหมด
<chuckles> นะ เอาละครับ กันกุลหุ้นเด่นตัวที่สี่จาก เอฟ เอส เอส ไอ เอ กำลังจะพยายามกลับมายืนนะทดสอบกลับมาทดสอบเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ สองร้อย วันสีแดง นะครับ ต้องลุ้นว่าจะกลับขึ้นมาได้ไหม จะกลับขึ้นมาได้อีกครั้งหรือไม่สำหรับกันกุลนะครับ เอฟ เอส เอส ไอ เอ แนะนำซื้อกันกุลในฐานะหุ้นเด่นตัวที่สี่ เป้า สิบสอง เดือนข้างหน้าเช่นกันใช่ไหม แล้วเป้าสักเท่าไหร่ครับสำหรับกันกุลครับ
ให้หกบาทหกสิบครับ
สิบ สิบสอง เดือนข้างหน้าเช่นกันนะครับ
ครับ
นะสำหรับกันกุลนะครับ
คือราคานี้ยังไม่รวมโรงไฟฟ้าที่ผมคาดว่าจะได้นะ
นะนี่ อ่า อ๋อ อ๋อ ยังนี่ นี่แบบมองแบบตีต่ำๆไว้ก่อนใช่ไหม
ตีต่ำๆเพราะว่าเอาเอาแค่กัญชงที่เขาจะเพิ่มเข้ามาแล้วก็รายได้โซล่ารูฟที่เข้ามายังไม่รวมไอ้
ครับ
พันเมกะวัตต์ที่จะเข้ามา
อืม
ถ้าได้พันเมกะวัตต์นี่คืออีกคนละเรื่องหนังคนละม้วนนะ
ครับ ครับ
เราคงต้องไปลุ้นอีกทีเพราะว่าเดี๋ยวรัฐบาลประกาศรับซื้อไฟฟ้า
เอ่อ
พลังงานลมอย่างเงี้ยอ่ะเขาจะเอา เจ วี บริษัทเนี้ยเข้าไปร่วมประมูล คิดดูว่าบริษัทเนี้ยจะได้ไหมมีโอกาสได้สูงครับ
อืม อา
<laughs> ผมมองอย่างนี้แค่นั้น
น่าลุ้น ๆ สำหรับโปรเดือน เจ็ด ครับ Money Plus Online ศูนย์ศูนย์เก้า เล่นหุ้นแบบไร้ใจทำกำไรไม่ยากก็จะได้รับสิทธิ์เสื้อฟรี หนึ่ง ตัว ไซส์ เอส เอส ถึง เอ็กซ์ แอล หรือรับหนังสือลงทุน หนึ่ง เล่ม มีจำนวนจำกัดนะครับ เล่มนี้ผมชอบมาก แล้วถ้าใครประสงค์จะลง เอ็ม พี ออนไลน์ ศูนย์ศูนย์เก้า หลักสูตรที่กำลังเปิดอยู่เนี่ย และชมย้อนหลังหลักสูตร ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์ศูนย์แปด เขาเรียกว่าโปรคู่ เลือกหลักสูตรล่าสุดหนึ่ง แล้วก็ไปเลือกย้อนหลักสูตรที่ผ่านมาแล้ว หลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่งก็ได้อีกหนึ่งนะก็จะได้รับไม่ต้องเลือกเลย รับทั้งเสื้อแล้วก็หนังสือเลย แล้วก็ราคาจะพิเศษสุดๆด้วย สนใจเชิญนะครับ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัว สนใจก็เชิญได้เลยนะครับ